ผู้ผลิตเหล้าเบียร์เตรียมปรับตัวครั้งใหญ่ครับเมื่อร่างกฎหมายควบคุมเหล้าเบียร์ฉบับใหม่เนี่ยกำหนดให้มีฉลากแสดงภาพมีคำเตือนเพื่อลดแรงจูงใจในการดื่มครับ แล้วร่างกฎหมายนี้เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปมีความเห็นที่เกี่ยวข้องและข้อถกเถียงอะไรบ้าง Prachachat BITE SIZE วันนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับร่างกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ที่เพิ่งปิดรับฟังความเห็นไปเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย มีสาระสำคัญที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับคือกำหนดให้ฉลากเหล้าเบียร์เนี่ยต้องมีการเขียนคำเตือนใส่ภาพผลของการดื่มที่อาจส่งผลอันตรายที่เกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับร่างกฎหมายใหม่นี้เนี่ยบังคับเกี่ยวกับฉลากอย่างไรบ้างและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ชวนคิดชวนคุยไปพร้อมกันวันนี้ครับ ร่างกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่นี้เนี่ยมีสาระสำคัญอยู่ สิบ ข้อนะครับเพราะใหญ่ของประกาศนี้เลยเนี่ยคือการกำหนดให้ฉลากต้องมีภาพและคำเตือนถึงโทษและภัยของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับพร้อมทั้งระบุคำและลักษณะของการทำฉลากประกาศไว้อย่างชัดเจนครับโดยมีการกำหนดคำเตือนและภาพไว้ เก้า แบบครับต้องทำเป็นสี่สีนะครับ feel คล้ายๆกับฉลากเตือนบนซองบุหรี่เลยส่วนคำเตือนเนี่ยมีทั้งเตือนเรื่องสุขภาพนะครับทำให้ตับแข็งทำให้เป็นโรคหัวใจทำให้เซ็กเสื่อมอันตรายต่อแม่ตั้งครรภ์ไปจนถึงเตือนอันตรายจากการดื่มแล้วขับและเตือนการก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวครับนอกจากนี้เนี่ยบนฉลากต้องมีคำเตือนปกติที่เราอาจเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับเช่นการจำหน่ายให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยผิดกฎหมายและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก่อให้เกิดโรคมะเร็งครับจนถึงข้อห้ามต่างๆบนฉลากเหล้าเบียร์นะครับเช่นข้อความที่อาจทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจว่าเหล้าและเบียร์มีความปลอดภัยและส่งผลดีต่อสุขภาพข้อความเท็จและเกินความจริงข้อความชวนให้บริโภคหรือว่าอวดอ้างสรรพคุณครับรวมถึงห้ามใช้ภาพที่มีนักกีฬาภาพที่มีดาราศิลปินนักร้องหรือนักแสดงและภาพการ์ตูนด้วยครับขณะที่คำเตือนถึงโทษและภัยของน้ำเมาเนี่ยในกฎหมายกำหนดสเปคเอาไว้นะครับว่าโซนที่เป็นคำเตือนเนี่ยต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉลากครับยกเว้นขวดทรงเหลี่ยมนะครับต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉลากส่วนขนาดและรูปแบบฟอนต์เนี่ยจะแตกต่างกันไปตามขนาดของเครื่องดื่มครับร่างกฎหมายนี้เนี่ยจะบังคับใช้กับเหล้าเบียร์ไวน์ทุกแบบที่ขายในไทยนะครับไม่ว่าจะผลิตในประเทศหรือว่านำเข้ามาจำหน่ายในไทยจะไม่บังคับกับสุราสามทับนะครับหรือว่าสุรากลั่นแอลกอฮอล์แปดสิบดีกรีขึ้นไปและเหล้าเบียร์ที่ส่งออกไปต่างประเทศส่วนการเริ่มบังคับใช้เนี่ยจะมีผลหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับและเหล้าเบียร์ที่ผลิตก่อนหน้ามีการบังคับฉลากเนี่ยสามารถขายต่อได้ในเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันประกาศใช้ด้วยเช่นกันครับ การควบคุมฉลากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้เนี่ยภาคส่วนที่กระทบมากที่สุดเลยหนีไม่พ้นธุรกิจน้ำเมาครับคุณอชิรวัฒน์วรรณศรีสวัสดิ์ครับนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจคราฟต์เบียร์เนี่ยบอกว่าหากประกาศดังกล่าวมีผลบังคับใช้กระทบทุกฝ่ายครับทั้งรายเล็กรายใหญ่จนถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะต้องมีการปิดฉลากทับให้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งยุ่งยากและเพิ่มต้นทุนครับส่วนคุณประภัสสรรังสีโรจน์ครับนายกสมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ดเนี่ยบอกว่าไม่กระทบต่อความกังวลในการบริโภคของลูกค้าครับแต่การปรับฉลากเนี่ยอาจนำไปสู่การขึ้นราคาที่จะเพิ่มขึ้นตามต้นทุนการผลิตและมองว่าหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะสวนทางกับการพยายามผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยฝั่งของภาครัฐนะครับนายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากรครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับเรื่องของการกำหนดข้อความคำเตือนเช่นเดียวกับที่ติดบนซองบุหรี่นะครับและต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดล่าสุดเนี่ยเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีผู้ให้ความเห็นแล้ว หนึ่งพันสี่สิบ รายไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้นะครับถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับและนำความเห็นร่วมพิจารณาในคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยครับยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยการควบคุมเหล้าเบียร์ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ symbolic ครับหรือว่าการทำสัญลักษณ์เช่นรูปผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับสื่อสารว่าคนตั้งครรภ์เนี่ยห้ามดื่มหรือใช้รูปเด็กที่มีตัวเลขกำกับนะครับสื่อสารว่าห้ามขายให้เด็กหรือเยาวชนในอายุที่กำหนดครับถึงที่สุดแล้วการบังคับใช้กฎหมายในการติดฉลากเตือนภัยนักดื่มจะปรากฏเป็นรูปธรรมหรือไม่ต้องรอการชี้ขาดจากคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือ Prachachat BITE SIZE จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับติดตามมาได้ทุกช่องทางนะครับทั้งทางเว็บไซต์และทางโซเชียลมีเดียครับแล้วกลับมาเข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวได้ใหม่เสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้าสวัสดีครับ